มาแล้วค่ะ มาเจอกับเราสองคนได้เลยค่ะ Premium Agent นะคะ วันนี้นะ ให้ทายเราอยู่ที่ไหน
อันนี้ใครคะ
อันนี้ดิฉันน้องบีค่ะ
แก้วค่ะ เป็นน้องแก้วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ The Gallery Bearing ค่ะ
สุขุมวิทร้อยเจ็ดนะคะ ปากซอยเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วการเดินทางคือสะดวกมากๆเลยนะคะ มานะคือข้างหน้าปากซอยนะคะมี BTS ด้วย หรือว่าถ้าใครมีรถยนต์นะคะ ก็คือว่าคอนโดนี้นะสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวค่ะ
จอดรถได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สถานีรถไฟฟ้าก็คือ แบริ่งลาซานค่ะ ขนาด
ใช่แล้ว ห้องนะคะขนาด เก้าสิบห้า ตารางเมตรเลยค่ะ แล้วก็คือมี สอง ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำ สองห้องนอนใช่แล้วก็สามห้องนอนสามห้องน้ำใช
สองห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ
่
มีโซนครัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ
แล้วก่อนอีกอย่างหนึ่งคือ
คือ
ห้องน้ำของเรานะคะ มีอ่างอาบน้ำทุกห้องเลยนะ
ว้าว คือคอนโดทั่วไปตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่
จะมีแค่ห้องเดียวเนาะอ่างอาบน้ำใช่
ใช่จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ แต่ที่นี่ค่ะ สองห้องนอน สองอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำของส่วนกลางสำหรับเพื่อนๆที่มาหาเราด้วยนะคะ แยกกันเลยค่ะ
ใช่
แล้วมันมีข้อดีอะไรอีก
แล้วก็นี่เลยข้างหลังเราค่ะนี่เลยจะบอกว่าครัว built-in นะคะ ครัว built-in หมดเลยนะ ใครเป็นสายปาร์ตี้นะคะ สายทำอาหารนะอยากจะบอกว่าจุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี island นะที่อยู่ตรงนี้ตรงหน้าเราสองคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คือปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นคอนโดสองห้องนอนนะคะ จะได้หัวเตาแค่สองหัว แต่ตรงนี้พิเศษตรงที่ว่าสี่หัวเลยนะคะ
เออจัดไปเลยจ้าบอกแล้วนะคะใครใช่ถูกต้องเพราะว่าแบบแม่บ้านบางคนใช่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 
จัดไปแบบจุกๆนะคะ ใครที่ชอบทำครัวเนาะ ใช่ค่ะ
ถ้าชอบทำครัวอย่าลืมเรียกเราสองคนด้วย
ใครนะคะที่อยากให้เราไปช่วยขายคอนโดขายบ้านที่ดินโกดังโรงงานนะคะ
ใช่
เรานะคะยินดีเข้าไปนะคะ ดูแลนะคะ ช่วยหาผู้ซื้อนะคะมาให้เพราะเราสองคนนะคะ มีทีมงานคุณภาพที่หน้าตาดีน่ารักสดใสนะคะ ดูแลลูกค้าดีดูแลท่านเจ้าของทรัพย์ดีนะคะ แนะนำให้ติดต่อเราเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ถูกต้องไหมคะน้องบ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะครั้งหน้านะคะ
ี
เจอกันนะคะกับน้องบีแล้วก็เจ๊
ยินดีค่ะ
แก้ว